ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการทดลองยิงหัว patch ใหม่นะครับ ก็จะมาดูกันว่าจะติดเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ จะเป็นยังไงก็ฝากไปรับชมด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็มีเว็บสุ่มของรางวัลมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็คือเว็บเบสโซนะครับผม สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับคือการสมัครสมาชิกนะครับ ตอนนี้ก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับเราจะมาทำการเติมเงินเลยนะครับผม จะเติมด้วย wallet ซองของขวัญนะครับผม นี่กดเข้าไปเลย ถ้าสำหรับใครที่ไม่เข้าใจสามารถมาดูวิธีการเติมเงินได้ภายในเว็บเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปเติมเงินสักครู่นะทุกคนโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ทำการเติมเงินมาหนึ่งร้อยเครดิตหรือว่าหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมสุ่มของรางวัลนะฮะเกมนี้รู้สึกว่าของรางวัลจะไม่เกลือด้วยนะครับผมเล่นครั้งละห้าสิบเครดิตแต่ว่าได้อย่างต่ำคือหนึ่งร้อยเครดิตนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ปั๊บโอ้ยรอบแรกเราก็ได้แล้วนะครับหนึ่งร้อยเครดิตงั้นผมขอตัวไปสุ่มสักครู่นะทุกคน เฮ้ยทุกคนผมได้ไอดีสุดเทพเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่ไงเขาบอกว่ากรุณาทักเพจเพื่อขอรับโอเคครับเดี๋ยวผมทักเพจสักครู่นะทุกคนเอ้ยแต่ผมลืมไปเครดิตมันสามารถถอนได้อีกนี่นะโอเคเดี๋ยวผมถอนเครดิตก่อนเลยดีกว่านะครับผมถอนขั้นต่ำคือกี่บาทนะนี่ไงสามร้อยโอเคครับเดี๋ยวผมถอนสักครู่นะให้กรอกชื่อผู้ถอนแล้วก็กรอกเบอร์ wallet นะครับผมแล้วก็เขียนจำนวนเงินเลยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้คือเงินก็เข้า wallet อัตโนมัติเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ทุกคนดูนะครับ ส่วนของรหัส Free Fire นะครับแล้วก็แค่ทักเพจไปนะครับผมแล้วก็แอดมินเขาก็จะจัดการให้เลยนะครับผม นี่ไงครับผมได้รหัสมาแล้วโอเคครับเดี๋ยวผมเข้าไปเช็คในเกมกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ผมก็ได้รหัสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ได้จริงด้วยทุกคนโอเคครับสำหรับใครที่อยากจะไปลองสุ่มนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เบสโซน ดอท เน็ต นะครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็มาอยู่กับผมนะฮะ FAMMOZY กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการทดสอบลองยิงหัว patch ใหม่นะครับว่าจะติดเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการเริ่มสอนกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะลองลากแบบธรรมดาก่อนเลยนะครับผมแบบลากเป้าขึ้นเฉยๆนะวางเป้าไว้เหนือหัวแล้วก็ลากแบบธรรมดานะฮะก็ยังรู้สึกว่าติดนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะ iPhone ผมหรือเปล่ารู้สึกว่าลากหันขึ้นอ่ะมันยังช้าๆกว่าเดิมนะครับผมวิธีการยิงแบบผมก็วางเป้าไว้ประมาณข้างๆตัวแล้วก็ลากขึ้นไปเลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคยิงหัวอันต่อไปกันเลยดีกว่าครับอันนี้ก็เป็นอันที่ทุกคนคุ้นเคยนะก็แบบพี่อีกแล้วเหรอสอน step นี้อีกแล้วเหรอ แต่ว่าคลิปนี้ผมก็จะมาสอนแล้วก็มาทดลองด้วยนะครับผมก็คือ step ลากหัวแบบตัว J นะครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับผมที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มสอนเลยนะคือการวางเป้าไว้เหนือหัวแล้วก็ลากปุ่มยิงแบบตัว J นะฮะเป้าขึ้นสีแดงหรือว่าสีขาวก็ได้นะฮะผมก็ยังรู้สึกว่าติดง่ายเหมือนเดิมเลยนะครับผม แต่ว่าตัว J แนะนำนะครับแนะนำให้เป็นปืนพวก Desert พวกนี้มากกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคต่อไปกันเลยดีกว่านะ ต่อไปนะครับจะเป็น step การวางเป้าไว้เหนือหัวนะครับผมผมแนะนำนะครับเป็นปืนพวกลูกซองนะครับผมเพราะว่า Desert อ่ะมันยิงไม่ค่อยติดนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยยิงไม่ค่อยติดเลยนะครับผมไม่รู้ทำไมนะฮะแต่ถ้าเป็นลูกซองเนี่ยจะติดนะครับผมก็คือลากกระตุกปุ่มยิงลงลากขึ้นแล้วก็วางเป้าไว้เหนือหัวนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวลอง Desert เนี่ยไม่ติดอีกแล้วทุกคน เหมือนเป้ามันสายๆนะครับผมผมแนะนำเป็นปืนพวกลูกซองนะครับผมเพราะว่าลูกซองเหมือนจะติดง่ายนะฮะดูใหม่นะปั้งอ้าวไม่ติดเอาใหม่ ปั๊บเรียบร้อยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนแบบของการไปยิงคนมั่งดีกว่านะครับผม ตอนนี้ผมก็จะให้เขาทำการสองหนึ่งผมนะครับอ้าวเรียบร้อยหัวแรกแตกไปแล้วมาหัวที่สองปั๊บอุ้ยตั้งไอ้วอลผิด จังหวะนี้นะกระโดดออกไปอยู่ไหนอยู่ไหนยิงอุ้ยลมไปนะครับผมมาลากตัว J ตัว J ไม่เป็นไรนะไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตอนนี้เราจะเล่น เอ็ม พี ศูนย์ด้วยนะปึ๊บอ่าไม่โดน โอ้โหยังตึงเลยยังตึงเลยตอนนี้เลือดเหลืออยู่แปดสิบนะฮะผม ฟึบอยู่ไหนละ ผมว่านะเดี๋ยวเขาแบบนี่นะปั๊บอ่าผมกำลังจะบอกเลยเขาน่าจะยืนรอหรือเปล่าไม่นะปึ๊บปึ๊บวางไอ้วอลปิด วิ่งออกมา กระโดดยิง <laughs> ติดกำแพงไม่ใช่ติดกำแพงติดเสานัดเนี่ยแหละผมบอกเลยหัวแตกเรียบร้อยก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของการตั้งค่าท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย
I don't know what love is. Yeah, yeah, she told me to be honest. In my mind, all the time, see the wrong shit, yeah. In my mind, I see the wrong shit. In my conscience, I don't know what love Hop up on the plane, I'm on that new shit. I don't play no games, I really do this. Fuck up on my face, you know I'm popping too exclusive. All I can be, yeah, I know they plotting on my movement. Triple three, my.